บอลไม่อยู่ครับสีแดง
เดี๋ยวมึงแข่งสี่ควอเตอร์เลยเหรอ
26ของสีน้ำเงินจะเป็นคนเล่นบอล เล่นเร็วลูกนี้ก็ยังไม่แม่นนะครับสีเหลือง นะครับผู้รักษาประตูฟองไกลขึ้นมาลูกนี้ เรียบร้อย ไม่ได้ไม่ฉลับใช่ไหมครับ โอเคครับผม เป็นสีน้ำเงินได้เล่นบอลไม่ฉลับนะครับ21ของสีน้ำเงินนี้ต้องเตะบอลออกนะครับเรียกสติเพื่อนๆกลับมา ครับเล่นเข้ามาลูกนี้ แอนโต้กลับนะครับ เปิดจากจริงตรงนี้ ผู้รักษาประตูเซฟออกมาเอาละครับบังบอลจับดิ้นเอาครับได้อยู่ ตัดกลับมาหลังพักเบรกเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับที่ทำเกมรุกหลุมได้เยอะกว่า ครับให้กลับมาที่21 21ไปให้ที่26 26ตวัดเข้ามายังไม่ผ่านหน้า16นะครับบอลฉลับออก มา46 49ตัดกลับมาเป็นเกมบุกของสีเหลืองลองพลิกยิงโอ้โหชนเสาครับ ชนเสาแล้วก็ไปโดนมือของผู้รักษาประตูนะครับเป็นลูกเตะมุมนะครับเล่นที่มุมเข้ามานะครับ นะครับ11เปิดมาให้เบอร์9เอาบอลลง ครับยังเล่นได้ครับเบอร์9ยังใช้เปิดขาพิงไว้โดนจิ้มโดย26ครับเหลืองเล่นบอล ก็พยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะตีไข่แตก ในครึ่งแรกให้ได้นะครับเหลืองเล่นเข้าไป56 56ย้อนกลับไปที่11 11จะคุมบอลลูกนี้ติดครับ
สีเหลืองเล่นบอลมาที่ กองหลังครับเซนเตอร์ออกบอลมาทางซ้ายโยนสูง เป็นลูกฟาวของสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับตอนนี้บอลยังอยู่ที่เบอร์56สีน้ำเงินเคลียร์ออกไปครับ โยนยาวมาลูกนี้โอ้ไม่มีอะไรครับลูกนี้ น้ำเงินส่งไปที่เบอร์7เบอร์7ล็อกหนึ่งที่ คืนหลังมา ออกทางขวาไปตอนนี้โดนตัดมาอยู่ที่เบอร์11ของสีเหลือง แล้วก็จ่ายมาที่เบอร์ 9
ไปบอลได้บอสบอลได้บอลได้
คืนบอลอยู่ ยังคืนอยู่ บอลมา โดนสีเหลืองออกไปครับ ลูกคิกอินของสีน้ำเงิน ลูกนี้บอลไม่ตรงจุดนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเล่น สีเหลือง ลูกก่อนครับ สีเหลืองเตะคิกอินเข้ามา สีเหลืองยิงลูกนี้ไม่ได้ลุ้นแล้วครับลูกนี้เพราะว่าออกมาไกลเลย เงินครับเล่นสั้นๆมาที่เบอร์ 21 เบอร์ 21 ดูเพื่อนครับจ่ายมาที่เบอร์ 49 มองหาเพื่อนแล้ว ล็อกซ้ายมาหนึ่งทีแล้วแล้วนี่แล้วก็ยิง ลูกยังติดอยู่ เบอร์ 7 ครับเบอร์ 7 โยกหนึ่งที จ่ายคืนหลังมาครับ
จริงๆมันต้องเบรกการรันเกมเขาแล้วเด้แดงนะ
เบอร์ 21ของน้ำเงิน
เขารันมาตั้ง 8-0 9-0แล้ว
แล้วก็ไปโดนสีเหลืองออกข้างไปครับ เป็นเกมบุกของสีน้ำเงินครับ ตอนนี้สกอร์สีน้ำเงินนำอยู่2-1สีเหลืองจับบอลได้ครับ มาที่เบอร์ 9 เบอร์ 9 จ่ายตัดเข้ากลางมา สีเหลืองบุกมาทางซ้ายครับแล้วปาดมาตรงนี้น้ำเงินช่วยกันรับดีครับ เคลียร์ไปโดยเบอร์ 49 ยังอยู่ที่สีเหลืองครับ ออกขวามาที่เบอร์ 9 ครับล็อกหนึ่งทีแล้วล็อกริมเส้นมาเอาเป็นเคลียร์ลูกออกไปครับ สีเหลืองคิกมาตรงกลาง กองเชียร์อยู่สนามนะครับกองเชียร์ ตอนนี้สีเหลืองตีเสมอไปด้วยสกอร์2-2ครับ VAR เราต้องเสียนะครับตอนนี้ มีการตั้งเกมกันใหม่แล้วครับ ที่เบอร์ 21 แทงทะลุช่องขวามาลูกนี้ เหลือโดยเบอร์ 18 ปั๊มกันอยู่ครับ สีเหลืองโยนขึ้นมาอยู่ที่เบอร์ 56 ตรงกลางครับ ยังอยู่ที่สีเหลือง ได้ เกมกันใหม่แล้วครับสีน้ำเงิน บอลไปที่เบอร์ 7 ครับตัว playmaker ของทีม
เขาไม่เป่าก็ต้องเล่น
ออกหาเพื่อนแล้วครับตอนนี้ จ่ายบอลออกไป
เขาไม่เป่าก็ต้องเล่นแหละถูกฝึกมาอย่างเงี้ย
เล่นบอลมาทางซ้ายครับ ทางซ้ายของสีเงิน นี้บูโซนะครับวันนี้สีเหลืองเป็นบูโซดีมากครับตัดบอลมาได้ลูกนี้สีเหลืองน้องมาอยู่ริมเส้นจ่ายเข้ากลาง
แดงต้องเวลานอกไหม
นี้เอาแล้วสวนกลับมา บอลไปถึงประตูสีเหลืองแล้วแต่ก็ยัง ตอนนี้สีน้ำเงินทำเทคนิคฟาวไป5ครั้งนะครับ5ครั้งครับโดนสีน้ำเงิน ครั้งครับ ตอนนี้น้ำเงินฟาวไป5ครั้งแล้วครับลูกนี้ยิง ไม่ยิงเทตัด เป็นประตูสีเหลือง คืนมาที่เบอร์11ครับเบอร์11มองหาเพื่อนแล้วทางซ้ายมีไหมไม่มีครับแต่ก็ เหลือ โอ้โห ลูกนี้ โดนตัดบอลออกไปครับ เงินได้เตะคิกกิ้งเข้ามาครับ